สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่หาต้นไม้และตกแต่งสวนอยู่นะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ทนแล้งพอสมควรนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ พอดีช่วงนี้หน้าหนาวลมจะแรง เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูชัด ก็เขาจะมีสองสีนะคะ เป็นไม้ต่างประเทศนะคะ เข็มปัตตาเวียนะคะ อ่า เป็นไม้พุ่มนะคะ เดี๋ยวขอจับหน่อยนะคะ เพราะว่าแดดแรง เพื่อนๆจะเห็นว่าเขามี อ่า ใบทั้ง อ่า กลีบดอกห้าแฉกนะคะ แล้วก็มีเกสร อ่า แล้วก็มีตุ่มๆแบบนี้นะคะ ก้านจะขึ้นจากยอดใบนะคะ เข็มปัตตาเวียนะคะ อ่า ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ชอบแดดจัดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเอาไว้ลำไรหรือในที่ร่ม แดด อ่า ดอกจะไม่ค่อยออก แล้วสีจะไม่ค่อยสดแบบนี้นะคะ ก็ลมแรงหน่อยนะคะ หน้าหนาวค่ะ เป็นไม้พุ่มนะคะ แล้วก็เป็นไม้ต่างประเทศ มีขนาดใหญ่นะคะ ก็ไม่ใหญ่มากหรอกประมาณเมตรจุดห้าถึงสองเมตร สามเมตรประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆ ก็ อ่า ใบนะคะ ใบก็จะเป็นแฉกสวยงามแบบเนี้ยค่ะ อ่า เพื่อนๆ ใบจะเป็นเงี้ย ถ้าใครจะหามาปลูกนะคะ อ่า ก้านดอกขึ้นแตกจากยอดกิ่งใบนะคะ ใบจะเป็นสามแฉกแบบนี้นะคะ ก็นิยมปลูกประดับสวนกันนะ ดินทั่วไปนะคะ เพื่อนๆชอบ อ่า ไม่ชอบดินน้ำขังนะคะ เป็นดินปกติเราเนี่ย ดินดำก็ได้ ดินร่วนก็ได้ ดินแบบไหนก็ได้ค่ะ อ่า แต่ทรายไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็จะออกดอกเยอะเลย จะออกดอกทั้งปีนะคะเพื่อนๆ แต่แนะนำให้ อ่า ดูกิ่งนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะ อ่า เป็นก้านสูงออกมานะคะ อ่า เป็นประมาณนี้ อ่า อันนี้คือแรกแย้มตุ่มของเขานะคะ ที่เห็นนะคะ มีสีชมพูด้วยนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าจะมีแค่สีแดงนะคะ สวยงามค่ะ ใบก็สวยงาม มีเอกลักษณ์ของเขานะคะ แล้วก็ไม่ชอบน้ำขังนะคะ อ่า ช่วงนี้ก็จะมีดอกตลอดนะคะ แล้วก็เวลาเขาร่วงหล่นก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะสวยงาม สีนี้สดมาก สีสดมากค่ะเพื่อนๆ สีสดมากค่ะ ชอบแสงแดดจัดนะคะ แล้วก็วิธีขยายพันธุ์ก็หักกิ่งปัก หักกิ่งปักได้เลยค่ะ ก็มาดูกันนะคะ นี่ค่ะ อืม ดอกสวยงามค่ะ ค่ะ กิ่งจะชูออกมาจากยอดปลายกิ่งเลยนะคะ <laughs> ลม <laughs> ตรงนี้ลมหนาวมานะคะ อ่า ดอกจะออกเป็นพุ่มแบบนี้ค่ะ ค่ะ เขาเรียกต้นเข็มของทาง ต่างประเทศนะคะ เป็นเข็มปัตตาเวีย ก็บางท่านอาจจะไม่เคยเห็น แต่ว่าถ้าใครอยากจะปลูก เอ่อ แทนต้นหญ้าอะไรเงี้ย อ่า ใบขึ้นออกมาเป็นเรียงสลับกันอย่างนี้นะคะ อ่า ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ ยางนี่มีพิษนะคะ เป็นต้นไม้ยางเนี่ยที่มีพิษ ถ้าใครเผลอทานเข้าไปหรืออะไรเข้าไปเนี่ย ก็จะอาเจียนคลื่นไส้นะคะ จากที่ศึกษามา เราก็ปลูกก็อย่าไปยุ่งกับยางเขามาก แต่ว่าเป็นไม้ อ่า ปลูกแทนหญ้า หรือเป็นไม้ประดับตกแต่งสวยงามค่ะ ก็พิษของยางก็พอๆพวกเศรษฐีวินสันสาวน้อยปะแป้งประมาณเนี้ย แต่เราว่าดอกก็สวยงามนะคุณนะ เวลาเขาออกดอกเขาก็จะออกเยอะพอสมควรค่ะ เห็นไหมคะ ก็ร่วงหล่นไปบ้างนะคะ ก็สวยงาม ใบของเขาอะสวยเพื่อนๆ ออกเรียงสลับกันเลยค่ะ อ่า ใบจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแฉกสามแฉกตรงปลายแหลมนะคะ อืม ประมาณนี้ ก็จะมีลมหน่อยนะคะ ก้านก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะหักไปปักกิ่ง ขยายพันธุ์ง่ายมาก ดูใบ ใบเรียงสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ใบเรียงสวยนวลมากเลยค่ะ อ่า ช่อดอกก็จะเป็นกระจุกแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ออกตามซอกใบนะคะ อ่า แยกออกมาตามซอกใบเป็นก้านยาวขึ้นมาค่ะ เป็นพันไม้ต่างประเทศเขตร้อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากหามาปลูกก็จะมีสีชมพูอีกสีหนึ่ง สีชมพูก็สีสดแบบเนี้ยค่ะ ลำต้นก็จะสีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ อ่า นี่คือก้านของเขาเนี่ย โอ้ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ หักก็หักเปาะแล้วค่ะ ไม่เหนียวนะคะ ชอบใบของเขาเรียงสวยมีเสน่ห์มาก เห็นไหมคะ ใบเรียงยาวค่ะ ใบเรียงสลับเลยค่ะ ปลายแหลมนะคะ เนี่ย เป็นมนปลายแหลมใบของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เวลาออกดอกก็แทงก้านชูขึ้นมายาวแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ ก็ออกดอกกับทั้งปีเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คุ้มค่ะ มีดอกให้ชมตลอด เนี่ย ใบก็จะเรียงออกมาจากก้านเรียงแบบนี้ค่ะ สวยสวย ใบสวยมากค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อ่า มีเสน่ห์ค่ะ เป็นทางเส้นเลยค่ะ ใบ ใบจะเป็นเส้นขีดนูนขึ้นมานะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ปัตตานี ก็อย่าลืมนะคะ ยางนี่เอาเรื่องพอสมควรค่ะ ก็ถ้าใครเผลอทานเข้าไปก็จะคลื่นไส้อาเจียน ถ้าโดนตาตาก็บอดได้นะคะ จากที่ศึกษามา ลักษณะใบจะออกเรียงสลับกันแบบนี้สวยมากค่ะเพื่อนๆ อ่า ดอกก็จะเป็นกระจุกเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมตรงนี้ต่อเนี่ย เห็นไหมคะ อ่า เป็นประมาณนี้ อ่า ดอกสวย ค่ะ ไม่ชอบน้ำขังนะคะ อ่า สายพันธุ์นี้ไม่ชอบน้ำแข็ง ขอโทษค่ะ ไม่ชอบน้ำขัง แล้วก็ทนแล้งได้ดีมาก อ่า ความสูงก็นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ สูงนู่นเลยค่ะ ประมาณสามเมตรได้ต้นนี้ ค่ะ บางทีต้นไม้ก็อยู่ที่ดินเหมือนกันนะ ถ้าเราลงดินเราไม่ได้ใส่กระถางจำกัดน่ะ เพื่อนดูดอกชัดๆ ดอกสวย ชอบใบเขาเรียงสวยงามมากค่ะ ค่ะ ดูใบชัดๆกันนะคะ อ่า อันนี้ใบอ่อนเขาจะสีเขียวอ่อนนะคะ จะมีลายเส้นนิดๆค่ะ อันนี้คือใบแก่ของเขานะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ จะมีสามทั้งหมดสามแฉกค่ะ แยกตัวจากกัน แล้วก็โค้งเป็นวงรีรูปไข่ตรงปลายแหลมสวยมากค่ะ ถ้าใครอยากหามาปลูก ก็ จะบอกว่า เดี๋ยวจะดูการหักกิ่งนะ เนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆก็ไม่ได้หักกิ่งยากเนี่ย การขยายพันธุ์แค่นี้ค่ะ แล้วก็ไปปักกิ่งค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ จะมีดอกติดนะคะ ก็ดอกออกทั้งปีนะคะ นี่เห็นสวยงามค่ะ แทงยาวออกมาแบบนี้ค่ะ ดอกค่ะ ดอกเขามีความเงาของเขานะ ดูเกะตุ่มๆของเขาสิคะเนี่ยเป็นกระจกเนี่ย ออกเป็นพวงเลยค่ะ โอ้ สวยงามมากค่ะ ดอกก็สวยค่ะ พอดีมีลมหน่อยอะค่ะ เลยต้องจับ เพราะว่าลมหนาวมา เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ ดูชัดๆนะคะ ค่ะ สวยงามมาก เราก็จะหักกิ่งที่ไม่สวยนะคะ เนี่ยหักแบบนี้ค่ะ วิธีขยายพันธุ์ เนี่ย แค่นี้เองค่ะ หักกิ่งงั้นเดี๋ยวเราก็ไปปักค่ะ ชมความงามกันนะคะ เวลาเขาออกดอกก็จะออกดอกเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพวง เป็นพุ่มแบบเนี้ยค่ะ ดอก ดอกมีความเงาเลื่อมเลยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ก็กลีบใบก็บางนะคะ กลีบใบไม่ได้หนามาก อ่า เป็นประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ออกตั้ง ก็มีเสน่ห์นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครจะหามาปลูก เขาจะชูตั้งแบบนี้ค่ะ อันนี้คือตุมๆยังไม่บานนะคะ เห็นไหมคะ ชอบใบใบสวยงามมาก ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลังใบกันนะคะ อันนี้คือยอดใบเขาจะเป็นสีเขียวอ่อน อ่า เรามาดูหลังใบกัน ค่ะ หลังใบก็จะมีลวดลายเส้นนูนอย่างนี้นะคะ ค่ะ อ่า เป็นประมาณนี้ ก้านใบสีน้ำตาลนะคะ อ่า ผักเปราะง่ายค่ะ ไม่ยาก ค่ะ ใบเรียงสวยงามมาก ชอบใบของเขาอะค่ะ สังเกตดูเขาเรียงสลับสวยมากเนี่ย ดูใบเขา มีเสน่ห์ ค่ะ ค่ะ ก็จะออกดอกเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆดู ค่ะ ออกดอกเยอะมาก ก็จะปลูกไว้จนกำแพงรั้ว ให้เขาได้รับแสงจัดนะคะ ไม่ชอบน้ำแข็งนะ ขอโทษ ไม่ชอบน้ำขัง <laughs> ค่ะ ดูดอก สวยงามมากค่ะ ก็ขยายพันธุ์เมล็ดก็ได้นะคะ การขยายพันธุ์ แต่หักกิ่งปักก็ไวดีค่ะ ดอก ดอกเยอะนะ พวงหนึ่งก็มีดอกเยอะ เพื่อนๆดูดิเนี่ย เนี่ย ที่ตุมๆอีกอะ แล้วว่าว่ามีเสน่ห์น่าปลูกมากนะคะ ค่ะ ก้านใบจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ใบแก่หน่อยก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือใบแก่นะคะ ค่ะ ใบอ่อน ใบมีเสน่ห์มาก บางท่านอาจจะไม่รู้จักนะคะ ก็ เป็นพันไม้จากต่างประเทศนะคะ เข็มปัตตาเวีย ชื่อก็แปลกดี ค่ะ ก็สีชมพูก็สวยนะ ถ้าใครจะหามาปลูกค่ะ แต่ที่บ้านจะมีเป็นสีพันธุ์เนี่ยค่ะ เขาไม่ได้แดงมากนะคะ เขาแดงเหมือนแดง แดงส้ม แดงส้มแสด บอกไม่ถูก ประมาณเนี้ย ค่ะ เป็นประมาณนี้ สวยงามค่ะ พอดีลมแรงก็จับ เห็นไหมคะ เพื่อจะเห็นลักษณะต้นเขา ค่ะ เนี่ย ก้าน ก็สูงพอสมควร อันนี้ได้สามเมตรนะ ไม่ได้แบบแค่สองเมตรนะ น่าจะมาจากดินที่สมบูรณ์ ค่ะ ก้านยาวบึ๊บเลยค่ะ ดูก้าน ค่ะ ดอกออกจากปลายกิ่งนะคะ จะชูตั้งขึ้นมานะคะ ก้านดอกชูตั้งแบบนี้ ประมาณนี้ ระวังยางอย่างเดียวค่ะ ค่ะ ก็นะ ตามที่บอกขยายพันธุ์ หักกิ่ง ปักกิ่ง หักแล้วก็ไปปักได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่ใช้มีดก็ได้ แต่ระวังยางหน่อยนะคะ แล้วก็ระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่ายางมีพิษจริงๆ แล้วก็หักกิ่ง ตอนกิ่ง นะคะ แล้วก็เพาะเมล็ด อ่ะ ดอกเขาร่วงไปก็จะมีเมล็ดนะคะ ดอกแก่ๆ ความสวยงามนะคะ จะมีดอกให้เห็นทั้งปีเลย ถ้าใครชอบดอกไม้สีแบบนี้ สีสดๆ สีชมพูอมแสดอะไรเงี้ย ก็หามาปลูกไม่ผิดหวังค่ะ แล้วก็กลีบใบร่วงหล่นแบบนี้สีก็ยังสดอยู่นะคะ ที่พื้นค่ะ อันนี้ก็กำลังจะออกนะคะ เป็นตุ่มๆค่ะ ก้านก็จะชูจากปลายกิ่งนะคะ อ่า อ่า อันนี้ตามซอกใบนะคะ ออกตามซอกใบค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก้านจะออกตามซอกใบ อันนี้ยอดปลายกิ่งเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ เป็นพันไม้ที่น่าปลูก ชมดอกกันเนาะ สวยๆ เช้าๆ เสียงนกร้องค่ะ ค่ะ ชอบใบที่เขาเรียงสลับกันเนี่ย สวยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ แบบนี้ก็สวยค่ะ ชมกันนะ ชมความงาม เห็นไหมคะ ดอกเรียงไปหมดเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เวลาออกดอกก็จะเยอะแบบนี้ อ่า ปื๊ด สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนมากจะออกแทงตรงซอกกิ่งแบบนี้อ่ะ เนี่ย ก็สวยอ่ะ เป็นประมาณนี้ค่ะ เข็มปัตตาเวีย สวยงามค่ะ จะบอกว่าดอกทั้งปีเลยค่ะ ชอบแหละ ชอบร้อน แดดจัดๆอ่ะ เขาชอบแดด อ่า ดอกยิ่งสดแปลกค่ะ แต่ถ้าอยู่ลำไรอะดอกไม่ค่อยมี แล้วก็ดอกไม่ค่อยสดนะ ที่ศึกษาดูค่ะ ก็ดูความเรียงของใบอีกทีนะคะ ค่ะ ใบสวยมาก มีแฉก สวยอะ อ่ะ มีเสน่ห์ที่ใบพอสมควรนะคะ ดอกตูมนะคะ สวยงามค่ะ มีดอกทุกกิ่งเลย สวยหมดเลยนะ เห็นไหมคะ สีแดง ถ้าใครเห็นต้นจริงๆแล้วจะรู้ว่าสวยมากค่ะ ดอกนี่สวยจริงๆค่ะ กิ่งก็หักง่าย อันนี้กิ่งแก่นะคะเพื่อนๆเนี่ย กิ่งแก่จะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยแก่ก็จะสีอ่อนหน่อย เนี่ยเห็นไหมคะ ก้านใบก็จะออกแบบนี้เลยเงาเลื่อมเลยค่ะ แล้วก็ตัดกิ่งไว้เขาก็จะแตกแบบนี้ค่ะ อืม อันนี้ต้องใช้มีดค่ะ เหนียวมากก็เหนียวเหมือนกัน ถ้าแก่จัด เห็นไหมคะ ปลูกต้นหนึ่งก็คุ้มเลยค่ะ ต้นนี้ได้ประมาณสักสองปีได้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมคะสวยงามมากใบก็เรียงสวย ค่ะ ก็เราก็มีความรู้จากอ่าถ้าใครอยากหาสายพันธุ์นี้มาปลูกก็ไม่ผิดหวังนะคะ ทนแล้งได้ค่ะเพื่อนๆแต่แรกๆก็รดน้ำก็หน่อยชอบทุกสภาพดินนะคะ ค่ะแต่ดินทรายไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าอย่าทำน้ำขังก็เท่านั้นเอง ค่ะ โอเคค่ะถ้าอยู่ในร่มรำไรดอกไม่ค่อยมีนะคะแล้วสีไม่ได้สดแบบนี้อ่าถ้าอยู่แดดแรงๆคุณจะได้ดอกเยอะแล้วก็สีเป็นประมาณนี้นะคะ นะคะสวยงามค่ะ ค่ะ อ่าอันนี้คือปลายยอดใบของเขาสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอดีมีลมแรงหน่อยเป็นประมาณนี้ค่ะ เห็นคะก้านดอกสวยงามมาก ดอกก็จะชี้ออกมาเลยค่ะตรงเลยค่ะ อันนี้ร่วงโรยหมดแล้วนะคะก็จะเห็นแต่ก้านช่อแบบนี้ เด็ดก็ง่ายนะคะ ก็เมล็ดตกพื้นก็มีโอกาสที่จะงอกได้นะถ้าพื้นไม่ใช่เป็นพื้นปูนนะคะ ดูอีกทีนะคะความสวยงามเห็นไหมคะ ปลูกริมรั้วหลังบ้านนะคะ ค่ะก็ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ